สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนผ้าเบรกหลังฟีโน่นะครับ นี่ครับเป็นผ้าเบรกนะครับแท้เบิกนะครับหนึ่งคู่ ขั้นตอนแรกก็ต้องถอดท่อก่อนนะครับ ด้านบนจะเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ จากนั้นก็จะถอด น็อตยึดคอท่อออกนะครับ ลูกบล็อกยาวเบอร์สิบสองนะครับ หรือถ้าไม่มีก็เป็นตัว ที ก็ได้ครับ ตัว ที ยาวเบอร์สิบสอง จากนั้นก็ถอดท่อออกมาครับ น็อตล็อกล้อจะเป็น เบอร์ยี่สิบสองนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสอง หมุนออกนะครับ จากนั้นก็โยกดุมล้อออกมาได้เลยครับ จะเจอกับผ้าเบรกนะครับ ของเก่ากับของใหม่เทียบกันนะครับ ก็งัดออกได้เลยครับ ออกแล้วก็ดึงเป็นสปริงสองตัวนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดคราบจาระบีเก่าออกให้หมดนะครับ นะครับ จับโยกดูว่าฝืนไหม ถ้าฝืนก็ต้องถอดนะครับ ทาจาระบีใหม่เข้าไป แล้วก็ ใส่สปริงที่ผ้าเบรกสองตัวนะครับ ให้มันเกาะกันก่อน จากนั้นก็จับ สปริงยืดนะครับ แล้วก็ยัดลงไปที่สลัก ทั้งสองตัวครับ ดันให้เข้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเรากด มือเบรกนะครับ ก็จะทาง ผ้าเบรกออกแบบนี้ครับ แล้วก็ไปดันกับตัวดุมล้อครับ ทำให้ ดุมหยุดหมุนครับ จากนั้นก็ใส่ล้อเข้าไปครับ แล้วก็ ลูกบล็อกไปยี่สิบสองขันให้แน่นนะครับ ใส่ ท่อ เข้าไปนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องใส่ น็อตที่คอท่อก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้ประคองไว้ครับ นี่ครับ เอาสองตัวนี้ให้แน่นก่อนนะครับ เราค่อยไล่ไปที่ ตัวยึด ท่อนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ